ใหญ่ขนาดนี้ครับตอนนี้
ตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
ตัวนี้ล่าสุด
ใหม่
ครับ
จดทะเบียนมีกี่ที่นั่งครับ
ล่าสุด
ถ้าเป็นเพราะเราจด ทะเบียนส่วนบุคคล
อันนี้ใหญ่มาก
เอ่อ
คนไม่จด
ช่วยแต่ว่าอธิการ
ไม่เกินเก้าที่นั่ง รวมข้างหน้าด้วย
เป็นจดทะเบียนเป็นรถนั่ง
สามแถว
รถนั่ง
ทีแรกคิดว่าเล็กๆนะไม่เล็ก
ครับเป็นป้ายธรรมดา
ป้ายดำเหมือนรถเก๋งไม่เกินเก้าที่นั่ง
เพราะว่า ใช่ เป็นป้ายฟ้า ขาวฟ้า
มันเหมือนขับรถไอ้เหมือนขับเครื่องบินโบอิ้งอ่ะที่มันใหญ่กว่า
รถตู้จะเป็นป้ายขาวฟ้า ถ้าเป็นรถกระบะ
เครื่องบินมันจะมีแบบ
จะเป็นป้ายขาวเขียวใช่ไหม
ธรรมดาใช่ไหมแล้วก็มีโบอิ้งใหญ่ๆเห็นแล้ว
ขาวเขียวถ้ากระบะ แต่ถ้าเป็น รถกระบะสี่ประตูจะเป็นขาวดำ ครับมันจะแยกกันอยู่ มันจะแยกเป็นหมวดเป็นสี แต่ถ้าเป็นรถตู้ถ้าเป็นส่วนบุคคลก็จะเป็นขาวฟ้า แต่ถ้าเป็นรถสาธารณะก็เป็นเหลืองเหลืองดำป้ายเหลือง สาธารณะมันต้องจด มันต้องจดทะเบียนอ่า
เป็นนิติบุคคล
ครับหลายอย่างอยู่ แต่ว่ามัน มันก็โอเคครับ โอเคตามตามกฎหมายทำเลย
นะครับ
เขาเสียบปลั๊กไฟยัง เสียบปลั๊กไฟ
นี่นะคะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีน ขนมจีนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ทุกท่านดูรถนะคะ
ลุงไปเปิดไฟนะคะ
ฮานอยออกสองแปดน้องใหม่ลงแล้วนะคะจ้ะ ออกไปแล้วนะคะ
ว่าขั้นใหญ่ค่ะแต่ที่กิม
เนาะใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะใหญ่เนี่ย
เออใหญ่มากเลยอ่ะ เออ
ใกล้ยิ่งใหญ่
จ้าพี่วรบค่ะไม่อ่านค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยแล้วใหญ่มากนะดูในนั้นนึกว่าจะเล็กๆนะ
ลุงก็ลุงก็เข้าบ้านนะคะ
รถลุงออกฮานอยสองแปดอ้าวนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
สองแปดแปดสอง
ขอบคุณยอดไลค์สี่พันสองร้อยสิบเจ็ดไลค์นะคะ มาวันแรกก็เฮงเลยนะคะออกฮานอยค่ะเฮนดูทะเบียนใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อ่า เนี่ยซูมให้ดูนะคะ นี่
ลุงเข้าบ้านนะคะลุงเข้าบ้านเนาะ ลุงเข้าไปเปิดไฟนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ให้หัวใจมา ขอบคุณค่ะ
ใหญ่จริงๆด้วยนะคะ ทั้งสวยนะคะ
แม่ดาวางกล้องได้ไหม
ไม่เดี๋ยวลุงออกมาเดี๋ยวก็ยกแล้ว
จะยกไปไหน
อ้าวลุงออกมาก็ต้องบูชา
ยินดีกับลุงนำเด้อแอนจ้าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะทำพิธีนะคะ จ้ะเขาจะทำพิธีนะคะ
อ่าลุงจะเปิดเพลงแล้วนะคะ
อ่าลุงจะเปิดเพลงหรือเปล่า
อ่าไม่เปิด
อ๋อไม่เปิดนะคะตกใจนึกว่าจะลุงจะเปิดเพลง รอรอค่ะดีใจด้วยค่ะจ้า อ่ารถรถรถจะทำพิธีก่อนนะคะ
รถหรูมากเลย
แม่พี่เฟิร์นเฝ้าให้อยู่
ป้าลงจีนเลยนะ
เฝ้าคลิปให้อยู่
อะไรนะ
พี่เฟิร์นเฝ้าคลิปให้อยู่
โอเคจ้ะ
วันนี้ได้ห้าสิบ
เออเออหนูลงยัง ของหนูลงยัง ฮะ ไปเลย หนูไปเอาหนมไทย แล้วหนูไปโหลดคลิปหนู
นะคะ ป้ายเลยนะคะ
นานแล้วไม่ได้อ่านไม่ได้คอมเมนต์มาแต่กดไลค์สุดยอดเลย เอ่อ สุดเสมอค่ะขอบคุณมากค่ะพี่อภัยพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ เอ่อกศูนย์แปดสองสกลนครค่ะจ้า ที่ได้ฮานอยสองแปดไม่ได้กินนะคะ เจ้าของรถก็หิวนะคะจ้าให้ลุงกินก่อนนะคะ
มากเลย มันอลังการมากเลย ขนลุกอะ
เขานั่งก็ไปอยู่พังงาภูเก็ตกระบี่ว่าไม่เคยเห็นใจ
ป้าขาวมา
เอาผ่านน่าจะเล็กกว่านี้
เอาผ่าเหรอ เอาผ่าก็ โตกว่ามาเจตตี้หน่อยนึงคนละทรง
น้องใบบุญศูนย์แปด
ความยาวมันต่างกับมาเจตตี้
ตั้งชื่อมา ปรากฏว่าตรง
เอาผ่านเป็นรถ
อันนี้มัน
มินิแวนแต่ว่ามันเป็นรถ high class เป็นรถ high class หมายถึงว่ามันยกระดับเป็นรถเป็นรถ high class
เข้าพัน
ลุงยังทานขนมจีนถ้วยเดิมอยู่ค่ะยังไม่หมดเลยช่วยกันกิน
รถตู้ วี ไอ พี ครับ
ไม่มีเวลาจะกินเลยนะคะลุงก็
ก็ high class เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอีกระดับหนึ่ง เพราะว่า รถรถตู้ที่เขาทำไปเป็นอ่า เป็นรถบริการรถแท็กซี่เลยพวกเนี้ยเป็นรถแบบนี้ มันจะเป็น high class หมด ขึ้นอยู่กับระดับ ระดับเครื่องยนต์แล้วก็ตกแต่ง option ภายในทุกอย่าง แต่ว่ามาเจตี้กับเอาผาดมันเป็นรถเป็นรถหรูสำหรับ คนมีเงินเขาใช้กัน เอาผาด option ข้างใน มันมากกว่าตัวนี้ มาเจตี้ก็ option ก็ เหลื่อมกว่านี้หน่อยนึง
การเอาผ่าน
เรื่องประตู ประตู option ทุกอย่างมันเป็น automatic มาหมดแล้ว แต่ตัวนี้ยังเป็นประตูธรรมดาอยู่
สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
เข้าร้านประดับยนต์ทำได้หมด
แต่ว่าผมดูแล้วตัวนี้มันนานการมาเอาผ่านครับแต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีก็สามารถทำได้
เขาผ่าน เขาผ่านมันก็
เดี๋ยวฟังลุง
ถ้าจะเรียงลำดับ มันจะมีแกรนเวีย พอแกรนเวียตอนนั้นมันมันมันก็สุดยอดแล้วแกรนเวียตอนนั้น มันก็จะมาเป็น แกรนเวียมันก็จะทำเบียดกับตัวตัวของฮอนด้านะ แกรนเวียก็เป็นรถหรูนะ แกรนเวียจะเป็นรถเอ่อแถวญี่ปุ่นอะไรก็ใช้กัน
โอ้หรูมากครับอันนั้นแพงกว่า
รถใช่รถก็ตกแต่งจากข้างนอก แต่อัลฟาร์ดมาทีหลัง โตโยต้าอัลฟาร์ดมันมาหลังจากแกรนเวีย มันเริ่มที่จะ อ่า ชื่อเสียงของ แกรนเวียมันเริ่มนี่แล้ว แต่ออกแรกๆเป็นแกรนเวีย ระบบ automatic ทุกอย่าง
โอ้โหตัวนี้ คุมงานเลยนะ ตัวนี้คุมงานนะเนี่ย
ทำงาน
นี่นะ
ถามพี่นี่มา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 ถามพี่
พี่อ๋อคือคนต่อไปใช่ไหม
ใช่พี่จะพี่จะออกสองประตู สิบแปดที่นั่ง
สองประตูสิบแปดที่นั่งมันเข้ายังไงครับ อ๋อที่ไม่มีหลังคานะป่ะ
ฮะ
สองประตูยี่สิบหน้าต่างนะพี่
อ่าสิบแปดที่หน้าต่างครับสิบแปดหน้าต่าง
สามล้อหรือเปล่า
ฮะ
สองประตูยี่สิบหน้าต่างผมเคยเห็นอยู่ รถมันใหญ่กว่านี้เยอะ
จอดนู่นแหละ
เคยเห็นด้วย
จอดจากนู่นถึงนี่เลย
เขาเขาเข้าไปได้ยังไง
ตามระยะทางเก็บตามระยะทาง
อ้าวพี่แดงรถมีแล้วนะ
เอาเหรอเอา สองประตูไงมันสองประตู
รถเมล์สองประตู
แล้วยี่สิบหน้าต่างอ่ะ
เออเอาพี่แดงรู้
อันนี้อันนี้ลุงไปถอดออกสามเบาะแล้วถึงจะเป็นส่วนบุคคลได้นะแล้วก็สิบห้าที่นั่งดิ
ให้เหลือเหลือกี่ที่นั่งนะ
ไม่เหลือสิบสอง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
สิบเอ็ดสิบสองได้ ถึงจะส่วนบุคคลได้
ห้า